สวัสดีค่ะ แม่อุ๊ยทำปลาแดดเดียวนะคะ เป็นปลาข้างเหลืองค่ะ ชวนเพื่อนๆมาดูนะคะ ขั้นตอนการทำค่ะ ก่อนอื่นแม่อุ๊ยก็ได้ปลาสดๆมาจากเรือประมงพื้นบ้านนะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ ตัดหัวออกนะคะ โดยมีเพื่อนๆช่วยกันทำค่ะ ตัดหัวออกแล้วแผ่กลางนะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำเกลือที่มีความเค็มพอดีค่ะ
อืม <chuckles>
แล้วเราก็นำไปตากให้แห้งเลยนะคะ
อืม ต้องเป็นอย่างนี้
ที่เห็นนี้เป็นหมึกกะตอยตัวเล็กนะคะ
เราก็ต้องต้ม อันนี้คือเค็มไหม ไม่เค็มยังไม่ได้ใส่เกลือ
หมึกกะตอยตัวเล็กเนี่ยเราจะนำไปต้มนะคะ
ยังไม่ได้ใส่
ต้มในน้ำเดือด
เดี๋ยวลองชิมก่อน
แล้วก็หมักด้วยเกลือเพื่อให้มีรสชาติค่ะ
อืมไม่ใส่ก็เค็มแล้วนะ
ใช่
เสร็จแล้วเราก็นำไปตากเหมือนกันค่ะ
แต่มันดองมาที่เรือเรียบร้อยเลย
อันนี้กิโลละ
อืมอุ๊ย
380 บาทนะคะ ท
อื
ี่
ม
เขาขายกันนะคะ
อร่อยอ่ะ
ช่วงนี้แม่อุ๊ยก็ยุ่งอยู่กับการขายปลาแดดเดียว
อืม
หมึกแล้วก็ปลาอินทรีปลาข้างเหลืองนะคะ
อืมเราต้องทำอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้เป็นลานตากปลานะคะ ที่ทางแสมสารจะมีลานตากปลาแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะซื้อปลาก็ติดต่อแม่อุ๊ยมาได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ จัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ